โอ้โห
โอ้ยหลังเดียวเนี่ย
เอามาเลยเหรอ
ของที่แล้ว
ของแท้
นี่
คนกินไข่มดมดกัดไข่คน นี่นะครับกว่าจะได้กิน
โอ้ยโยดบูบูบูลงเลยป่ะนะ
ไข่หรืออะไรว่าหล่นลงมาเต็มเลย
เอาเปลี่ยนกันเอากัน
ต้นมันเหี่ยว
อันดับแรกเขาเอากัน โชว์
ไม่เป่งโอ้โหนี่ดิ
โอ้ นี่วะ
หมด
เทเลยเทเลยเทเลย
โอ้ไข่ไหม
อ๋อไม่เป้งไหมเอาใส่ถังน้ำเลยถ้าไม่เป้งอ่ะลายอ่ะ ไปวัดใส่เหมือนเมื่อวานไหนดาวเขาอยู่ได้
เรายืนอยู่ตรงนี้
คนกินไข่มดมดกัดไข่คน
เร็วชิบหายเลยว่ะ
อีกแล้วอีกหนึ่งโอ้
หนักตึ๊บอ่ะดอกเนี้ยพอเลย
ไอ้ไหน
โอ้โห
โอ้รอบนี้สุดยอดเลยวะ อุ้ยรอบนี้ฝีมือวะ ปะแป้งสงกรานต์
ไปเคลียร์ที่เดิมในร่ม ขาวพูนเลยว่ะ
รอบนี้ได้โคตรเยอะ ขาวโพลนเลยรอบเนี้ยโอ้โห
ขาวบุเลยเนาะ
มันไต่เข้าขี้กันแล้วหลายตัวแล้วนะ
ปล่อยมัน
ระวังมันเข้าร่องโต๊ดนะ
โอ้ยเมื่อวาน
เย้
ไอ้นั่นโดนกัดทีนึงร้องกูนึกว่าไฟช็อต อีกสองแค่นี้ออก
โอ้โอ้ยรอดูผลงานเอาเด้อแป๊บหนึ่ง โอ้ยหลังเดียวเนี่ย
โอ้ย
นู่นอีก
เจี๊ยบ
นู่นอีกลังหนึ่ง
ว่ามันหากินง่ายอย่าไปเชื่อเขานะ
ให้มาแหย่ไข่มดแดงพากันเต้นอยู่นั่นแหละ
โป้งเบิดโตแล้วมาเต้นเมื่อกี้เว้ย
ร้อนเปี้ยเลย
<laughs> ร้อนเปีย นี่ครับสินค้าเข้าถึงศูนย์คัดแยกใหญ่แล้ว
ตัวนี้คัดแยกก่อนนำส่งลูกค้า
คัดแยกใช้อุปกรณ์ถอนฟันแยกนะ
ว้าวุ่นเลยกู เอ๊ะตัวนี้มาโผล่จ้ะ ขอโบะเลย
เนี่ยโอ้จะจ่อวางไว้กลางที่พอดี เนี่ยวินให้มันอยู่กลางให้มันเล่นออกมาด้านนึงเนี่ย
มันไต่
เอาเขาก็ปัดลูกออกไปด้านนึง
ไม่เป่งไม่ลายไปใส่เลย
นู่นลังหนึ่ง
พังนี่คือ ต้องเอาทีละน้อยไหมมันเอาง่ายไหมอู้คือหนักเถอะแม่เป้งแม่เป้งเอาใส่ถังเลย
ถังอยู่ไหนครับ
ถังเร็วๆแม่เป้งหลายๆลูกพี่
แม่เป่งขนาดเลยปะนู้แม่เป่งขนาด
ไหนแม่เป้งหลายๆโอ้ใบไม้หลายกว่า
มองมองเอามาเลยเหรอ
ของที่แล้ว
ของแท้ มาๆเหรอ
อะไรฝุ่นเฉย
โอ้ใจสุดยอดเลยวะ
โอ้โห แม่เป้งวะ
เป้งบ่
<laughs> น้าศักดิ์สุดยอดเลยวะ นี่ศูนย์คัดแยกงูหิว
เพิ่มพลังคน
เอาแล้ววะ อันไหน เอานี่ละ โบ๊ะ
โอ้ย อุ้ย โอ้
โห ไข่ร่วง
โอ้ รังนี้ไข่เยอะ โอ้ ไม่ถ่ายไม่เห็นเลยวะ
มา มา ดูดิ เนี่ย ไข่บนเต็มแล้ว
ว่า
โอ้ เยอะอยู่ ไข่น้อยวะ
โอ้ โอ้ บ่แม่นย่อยเด้เนี่ย ได้อยู่
ดูผลงาน ดูผลงาน
นั่นบ่ได้ติ ต้นนุ่นน่ะ ต้นนุ่นน่ะ
ได้ ได้หลาย
มะม่วงกะล่อนเต็มต้นเลย
เห็นอยู่
สูงเขาเนี่ยมาเต็มต้น สูงแง่งขึ้นไปสาวอะ
น้าศักดิ์แยกดีจังวะ มาตรฐานเลยอะ
เอาแล้วพี่แก้ล่ะ อ้าว มานอนไปยามไหน
เออ สวยงาม แม่เป้ง ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ให้เขาไปกันทีหลัง ไม่ไหว